ในทาตัว
ในตัว
ชาร์จสายให้คุณบุ๋มเลย
คือมันจะไม่ค่อยเอามาใช้กับ
เนี่ยเครื่องเนี้ย
ผลิตภัณฑ์ที่เอาไว้ทาตัวครับ
เดี๋ยวมันจะหมด
ถึงไหม
แล้วก็
ถึง
วันนี้ที่ซื้อเนี่ยได้ของจริงแน่ๆคือหมายความว่ามันมีของลอกเลียนแบบด้วยเนาะแต่ว่ากำลังจะบอกว่าอันนี้ถ้ากด2ขวดมันเหลือ250ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากนะ
ต้องยกขึ้นอ่ะ
หืม
อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่ากดมากจริงๆเพราะว่าถ้าเรากดเกิน500บาทเราได้ลด90บาทนะวันนี้ครับ
อ๋อเหรอ
อุ้ย
แล้วก็ตัวเซรั่มที่เป็น body serum อ่ะเห็นว่ามันมี3สูตรนะมันมี3สูตรแต่ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ทุกคนรู้ว่ามันช่วยเรื่องอะไรเนาะกูต้าสมาร์ทนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกอะว่าราคาเขาดีมากกับตัวสูตรที่เขาทำมานะอันนี้กดได้นะเห็นฮอตมากๆอันนี้น่ากดไปแล้วเหมือนกัน จริงๆอันนี้น่ากดอันนี้ราคา
พี่พีกดไปแล้ว
จริงอันนี้หนูก็กดไปแล้วกับอันนี้ก็ดีที่เขาฮิตคือตัวนี้
ดีมาก
ลองยัง ให้ลอง
ตัวเนี้ยพี่คิวบอกซื้อตั้งแต่ตอนไม่เข้าไทย
ดีดีเหมือนกัน
ใช่
จะบอกทุกคนว่า
ช่วยเรื่องขอวอ
วัน นี้อยู่นะแต่ว่าตกงานครับ <laughs> ก็เลยอยู่ข้างๆนะ
แค่เห็นหน้าทุกคนก็ดีใจละ
อันนี้250 2ขวดคุ้มมากจริงๆ คือที่อื่นอ่ะมี299ครับ ถ้าเห็นแบบราคาต่ำๆแบบต่ำกว่า200อ่ะให้คิดไว้ก่อนว่า มันน่าสงสัยเนาะแต่
แต่อันนี้มันมาจากร้านของเขาโดยตรง
อันนี้มันมาจากร้านจริงๆแล้วก็ราคา
ดิวจากแบรนด์โดยตรง
250บาท
พี่บุ๋มทาอะไร
จะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยครับ
ผมอันนี้ขายดีมาก
มันเป็นสารที่ค่อนข้างแพงแล้วปกติเขาเอา
ออกเยอะมากใช่ ออกไป 60 กว่าอันละ
มาใช้กับผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับหน้าแต่อันนี้เป็น body serum นะแล้วราคาดี250ซื้อได้ครับ
จัดไปเลยค่ะเซรั่ม
อันนี้คุ
body นะคะ
มความอ่ะเหลืออีกตัวนึงที่เรายังไม่พูดคือนี้
มา
มันมีแบบสองแบบด้วยนะแชมพูกับแชมพูแล้วก็
อ๋ออ่ะเลือกได้เลยตัวนี้เรื่องของรังแคค่ะ
แพ็คชายหญิง
ใช่ปะมีของผู้ชายอ๋อมีของผู้ชายแล้วก็ช่วยมีอุ้ยผมเงาเลยดูดิ นี่ ดูในกล้อง
ใช้ตัวไหนอะ
เลิศวิ่งเงาจริง
จากผมแบบกระเร็วกระลาด
ตอนแรกมันไม่เงาอย่างนี้หรอพี่บุ๋ม
คือเอาอะไรมาเงาผมแหกดูดิ
โอ้เลิศ ผมแบบไปทำงานมา
เนี่ย มีความเงาขึ้นเห็นปะเอาหวีก่อน
อุ้ยเงาจริง คือตัวเนี้ยมันไม่เหนียวนะคะมันซึมเข้าผมง่ายมากเลยนะ เนี่ย มี3สูตรนะคะ อันนี้ล็อกสีผมนะ
ใครสนใจ
อันนี้
cleansing นะคะ อันนี้ขึ้นให้ที่ตะกร้าที่1แล้วนะคะ
ใช่
กดดูได้นะคะ cleansing เมื่อกี้
cleansing เมื่อกี้มี2สูตรนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องกระจ่างใสแล้วก็อันนี้ช่วยคุมมันนะ นี่
นี่
พี่บุ๋มมีให้ดูละ
ผมเงาขึ้นละ
วิเงาจริงอ่ะ
เห็นปะ กลิ่นเหมือนไอคิวพร้อมทลายยุทธแล้วอะ
จริงเพราะว่านางใช้จริงนางส่งรูปมาจริงๆ
เออ เนี่ยกลิ่นเหมือนไอคิวพร้อม
พี่คิวใช้สูตรไหน
แม่ผมหนูฟอกสองรอบ
ความร้อนหรือเปล่า
ต้องมีโอกาสที่จะเสียมากอยู่แล้วนะคะอันนี้ผมมีความเงาขึ้นมาเลย ถ้า3สูตรนี้หนูอธิบายให้1รอบเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาเราไม่รู้ว่าแบบยังไงนะคะวิสวยจัง นี่สีแดงมันทำให้ผมมีน้ำหนักอ๋อสีแดงช่วยให้ผมมีน้ำหนักก็คือสูตรของคิวใช่ป่ะ อ่ะสีชมพูตัวที่หนูใช้เมื่อกี้คือช่วยเรื่องของกันความร้อนต่างๆนะส่วนตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องของ
ตกตรงปะ
อะไรนะ
อันไหน
สีม่วงทำสี
สีม่วงล็
ล็อกสีผม
อกสีผมใช่
อันนี้จะล็อกสีผมนะคะตัวนี้จะล็อกสีผม
สำหรับคนผมทำสีนะคะ
กลิ่นมันเฮ้ยเหมือนคิวมาอยู่ตรงนี้เลยอะ
แล้วคือแบบสีมันจะชัดอะล็อกสีผมเรา
กินกลิ่นพี่คิวเลยอะ
เฮ้ยกลิ่นไอคิวอะ ฉันรู้ คิว
โอเคเคล็ดลับนางฟ้าสุดๆอ่ะเนี่ย
เคล็ดลับนางฟ้าแล้วคิวกลิ่นไอคิวอะใครอยากรู้ว่ากลิ่นตัวไอคิวพร้อมพรายุทธนะคะเป็นยังไงนะคะ
ซื้อสีไหนคะ
ซื้อไปเลยค่ะอันนี้เพราะว่ากลิ่นเดียวกันทั้งหมดซื้อไปได้เลยเพราะว่าเหมือนมีไอคิวไปนั่งอยู่ในบ้านนะคะ
เหมือนมี ถูกต้อง
ซื้อได้เลยคุณแม่อันนี้คือกลิ่นไอคิวพรพรายุทธถ้าเดินไปหรือใครเคยเจอคิวสระผมมาใหม่ๆสักพักเป็นกลิ่นนี้
195 บาทหรือเปล่า
พี่เก่ง
สวัสดีค่ะ
พี่เก่งดมอันนี้กลิ่นไอคิวไหม
6 บาท
หืม
ดมที่ผมหนูหน่อยได้ไหม ว่ากลิ่นไอคิวไหม
พี่แกงสวัสดีค่ะ
อืมหอมมาก
กินเหม็น
กลิ่นคิวปะ
ไม่ต้องบอกว่ากินเหม็น
ไอคิวใช้อันเนี้ย
พี่จะมากดไอ้นี่
หอมจริงกดอะไรสเปรย์อันนี้
ไอคิวพรพัทยะ
นี่เหรอคะ
ใช่ไหม
ใช่
นั่น
ไปซื้อเร็วๆเขามีคูปองเร็ว
เดี๋ยวคูปองหมดนะ
เนี่ย
ๆ
เร็วรีบกด
เนี่ย
เดี๋ยวคูปองหมดจะฉีดได้ไหมจะเป็นวินจะเป็นลม
พี่ใช้อยู่ ปลุกความเป็นชายในตัวพี่อันนี้
ใช่กลิ่นแมนมาก คนออกจะหวานแต่ใช้กลิ่นแมนมากสรุป
มาอันนี้ยังไม่เสร็จ มาต่อ เคลียร์ มีสูตรเย็นอยู่แล้วเนอะพวกนี้จะเป็นช่วงเรื่องของรังแคเนอะกระจัดรังแคนะคะสำหรับผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้มีชายหญิงแล้วก็อันนี้สำหรับผู้ชาย
อ่ะสำหรับผู้ชาย
มีกี่ตะกร้าเอ๊ะ
เมน
เคลียร์มิน
เนี่ยมันเขียนผู้ชายหมดเลยอ่ะ
ก็สองสูตรไง
อันนี้ชายบวกหญิงเหรอ
ใช่
ใช่หมดเลยแค่มันสองกลิ่นป่ะ
อันนี้ชายหมดเลย
อันนี้ผู้ชาย
กลิ่นรสเย็นกับไม่เย็นไง
อ่ะ
ลด
คุณอาเลือกได้เลย
เออ กลิ่นเย็นกับไม่เย็น
กลิ่น
อันนี้เขาดีเขาดังอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย มีคำถามว่าเซรั่มกลิ่นหอมกลิ่นไหนหอมเซรั่มผิวเหรอคะ
เปล่า เย็นจุดชื่น
เซรั่มผิว แป้งตัวไหนอะเดี๋ยวดูอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง หรอแล้วฉันซื้อ2 อันไปแล้วคิว
จริงใช้ได้นานมาก
คิวซื้อเลยวันนี้คิว ถูกมากๆไม่ต้องไปซื้อสำหรับคนที่เกียจไปช้อปปิ้งอย่างคิว
พี่คิวต้องซื้อตุนแล้วล่ะ
อืม
อันนี้เหรออันนี้กลิ่นเดียวกันกลิ่นไอคิวอ่ะ ก็หอมปกติอ่ะ มันอธิบายยังไงอ่ะมันเป็นกลิ่นเฉพาะของเขาเหมือนกันนะ
อ๋อมันเป็นนี่ไงเป็นแบบสปอร์ตกับ clear แบบนี่เย็นเออ
ตัวนี้ขจัดรังแค
สำหรับคนออกกำลังกายเปล่ากินนี้
อันเนี้ย อันเนี้ยชายหญิง
ใช่ไหมเอาเหรอ
ใช่สำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
นึกว่าครีมอาบน้ำ
พี่บุ๋มสระผมทุกวันแป๊บเดียวก็หมด
อ๋อผู้ชายกับผู้หญิง
แต่เขาบอกให้สระแบบบ่อยๆหน่อยนะเพราะมันมีผมร่วง
คุมเขาใช้ซันซิล
กลิ่นมันเหมือนแบบ
แล้วมันไม่ออกมา
ยังไงมีความเซ็กซี่
ยังไงสิ
เล็กๆน่าค้นหา
อันนี้ชายชาย แชมพูทั้งสองอัน
ตอนนี้หนูไม่ได้กลิ่นอะไรนอกจากสเปรย์ที่พี่บุ๋มฉีด
อธิบายยังไงดีอะ
ก็คือสำหรับคน
ใส่
ยังไม่หาย
ที่ชอบอันนี้เหรอ
ไม่เขาถามกลิ่นมันอะเนี่ย
อ๋ออันนี้เหรอ
กลิ่นแบบพี่ไอคิว
จริงๆมัน
ไหน
พรภัทรายุทธ
อธิบายไม่ถูกอะกลิ่น
เหมือนอะไรว่าเดี๋ยวนะ
ขอโลชั่นค่ะแม่
ได้เดี๋ยวโลชั่นขึ้นให้
เอออธิบายไม่ถูก
อันนี้เหมือนขนม
แต่มันหอมอ่อนๆนะ
หรอไม่นะ
เออ
มัน
มันเหมือนจะเป็นเบอร์รี่แต่ก็ไม่เชิงเบอร์รี่
อันนี้เหมือนขนม
จะผลไม้ก็ไม่ถึงผลไม้อ่ะ
มันเหมือนอะไรนะนึกไม่ออกแล้วว่า
เนี่ยเหมือนขนมจุ๊บจุ๊บอะไรเนี่ย
เออเหมือนมีความหวานหวานหน่อย
เนี่ยเออความหวานหวานขนมขนมอันเนี้ย
แล้วมันกลิ่นแบบคล้ายๆกันหมดเลยกลิ่นเดียวกันหมด
กลิ่นเดียวกันหมด
กินหอมมันหวานขนมขนม
เหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนยาแก้ไอเด็กอะ <laughs> ที่มันมีความแบบ
จุ๊บจุ๊บ
ใช่ไหมตรงฝา
หวานหวานอะ แต่กลิ่นมันหอมนะ
คือพอมันทาเข้าผมไปแล้วมันก็ไม่ได้กลิ่นชัดขนาดนั้นอะ
แต่นี่ว่าเหมือนขนมนะ
กลิ่นแบบ IQ พรภัทรายุทธค่ะ
เออนั่นแหละกลิ่นไอคิวมา
คุณคิวมาซื้อได้คุณคิว
โลชั่นกลิ่นสไตล์วัสลีนเลยแม่ถ้าถามว่ากลิ่นไหนหอมอ่ะอันนี้หนูยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูก่อนนะว่าครีมทาผิวทั้งหมดที่เรามีวันนี้
หลายสีมากกว่านี้
อ่ะ
สูตรไหนเป็นสูตรไหน
อันนี้อะไรที่อาบน้ำ
อันนี้คือครีมทาผิวทั้งหมดของเราวันนี้ที่มี ถูกไหม
ใช่
ครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
นี่อันเดียวกัน อันนี้รักแร้โอเค
อันนี้คือครีมทาหมดทาผิวทั้งหมดที่เรามีโอเคเริ่ม อันนี้สูตรเข้มข้นเขาจะเป็นกลิ่นเดียวกับ ตัวนี้แหละคล้ายๆกันกับตัวครีมอาบน้ำอันนี้กลิ่นเขาจะเป็นโทนเดียวกัน ถ้าถามว่าหอม อันนี้จะไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
กลิ่นคล้ายๆกัน
อันนี้ไม่เหมือน
อืม
ตัวนี้จะมีความหรูขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าไม่ได้กลิ่นน้ำหอมจ๋าแต่ว่ามันจะมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวแล้วก็มีความหรูอยู่ในตัวหนูว่ากดกลิ่นนี้ไปตัวนี้เขาจะบอกว่าช่วยเรื่องของการกระชับด้วยนะคะเป็นกูต้าแล้วก็บวกกับกระชับผิวไปนิดนึง
อืม ไม่ได้ฉุน อืม
firm ช่วยเรื่อง firm นิดนึงแต่ว่าตัวนี้เขาจะช่วยเรื่องของ กระจ่าง
อืม
แจ้งแจ่มใส
ฉ่ำโกร
เบิกบานแต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นของความเข้มข้นเข้าไปอีก นี่ อันนี้หอมอยู่แล้วกลิ่นหอมอยู่แล้วกูต้าเนี่ยหอมอยู่แล้ว
อันนี้ basic อยู่แล้ว อันนี้คือแบบใช้ก่อนนอน
เนี่ยกุหลาบ
ใช่
อ่ะ
ประมาณนั้น
กินแบบกุหลาบหน่อยลองดมหน่อย
ตัวนี้จะเน้นเรื่องขอวอ
ก็คือกลิ่น basic ของเขาอยู่แล้วป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้ตัว basic
อืม เนี่ยถ้าใครเคยใช้มันก็คือกลิ่น
เนี่ย ใช่
ตะกร้าโลชั่น
basic ของเขาอยู่แล้วอืม
คือแบบสาวรุ่นใช้ได้แต่ถ้าใครอยาก
ใช่
1-5 ค่ะความดันขึ้นมาให้แล้ว
บำรุงล้ำลึกก็ 70x นี่เลย
ถูกค่ะ
ตะกร้าโลชั่น1 ถึง 5 ค่ะ
เติมคอ
อ๋อ
ความดันเลื่อนขึ้นมาให้
นี่เขาเคลมอันนี้ด้วยนะทุกคน เขาเคลมอันนี้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาเคลมอันนี้ด้วยนะ
อยู่บน
เจ็ดอะไรเจ็ดอะไร
เจ็ดอะไร
นี่เขาเคลมนี่ไหมเจ็ดอะไรเราใช้แล้วมันเจ็ดอะไรแล้วมันอะไรเนี่ยเขาเคลมมาด้วยนะเนี่ย
ใช่เราจะได้
คืออันนี้นะ
กลิ่นไม่ fruity นะ
มาค่ะมาค่ะ
ไม่ fruity ค่ะกลิ่นไม่ fruity
ไม่มีฟุตตี้ใช่
อันนี้หนูก็ซื้อไป
จะบอกว่า
อันนี้ก็ซื้อแล้วราคาในตะกร้าคือได้2 ขวดนะคะอันเนี้ย ได้2 ขวด
ใครอยากตัวหอมก่อนนอน ซื้อตะกร้านี้ไป
ทาฉ่ำๆไปเลยอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
ตัวจะหอมตลอดคืนแน่นอนหอมมาก มันหอมแบบผู้ดีผู้ดีเนาะ หอมไม่แบบเอิร์กอาร์กเอิกเกิก อยากตัวหอมตลอดคืนต้องนี่เลยค่ะนีเวียค่ะ เขาจะมีทั้งหมด4แบบนะคะ
น่าจะเป็นนี่นะ
ไหนละ4 แบบนะคะ
ดูซิคูปองอะไรเหลือ
เขาจะมีทั้งหมด4แบบให้เราเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบนี้แบบนู้นนะคะ นี่5แบบนะคะ คุณจะหอมยาวนานตลอด24ชั่วโมงนะคะทาก่อนนอนค่ะ พอไปทำงานก็เหมือนกันค่ะตลอดวันค่ะ24ชั่วโมงถึงเย็นค่ะ
ใช่ไหมเธอใครจะเอากดได้เลย
ใช่ ใครทำงานห้อง
ดึงแล้วหนูไม่เลี่ยงแล้วนั่งแล้วอ่อมมาลูอ้วย
แอร์โดนขี้พงขี้ฝุ่นค่ะเอาไปเลย
อ้วยมาลูอ่อมอ่ะวัสลีน วัสลีนไหมแม่ไม่ใช่นีเวีย
วัสลีน
เขาบอกวัสลีนไหมแม่ไม่ใช่นีเวีย อีอย่างวะคุณเจอุ๋มซิบรีบอไร
อะไรก็แล้วแต่ซื้อไปเถอะทุกคน นี่ซื้อไปเลย
ทุกคนพิมพ์มาใหญ่เลยวัสลีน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  เอาใหม่ค่ะวัสลีน
ทุกคนวัสลีนค่ะ ซื้อไปเลย
ถ้าเชียร์นะถ้าสอง
ห้ากิน
ตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของความกระจ่างใช่ไหมตัวนี้กระชับกลิ่นอันนี้มันจะหอมอนุโลมอยู่ที
นี่
จริงๆอ่ะ
เขาคือ
คือซื้อได้เลยเนี่ย เนื้อเขานิ่มสบายตัวนี้มันซึมเข้าผิวอยู่แล้ว อุ๊ยดูดิพี่จุ๋มทายังไงให้มีปากลอยออกมา อันนี้กลิ่นแบบกุหลาบกุหลาบหน่อย
ใช่หอม
แต่อันเนี้ยถูกต้อง อันนี้หนูเหมือนใส่เสื้อตัวนี้มาเพื่อการนี้เลยอะ
อุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
อันนี้หอมมากตัวนี้ถูกอันนี้สีแดงต้องซื้อหนูซื้อแล้วหอม
จะบอกว่า
หนูชอบกลิ่นสีแดงมาก
เราไปข้างนอกใช่ไหมโดนแสงแดดใช่ปะ
ปากลอย
มันก็ช่วยได้นะเพราะว่า
หอมมาก
ผิวเราแห้งใช่ไหมอันนี้ช่วยได้นะทุกคน
อันนี้มีความเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อย หอมหอมเลยหอมเลย ลุกล้ำเหลือกำหนด
พี่ซื้อไม่ได้เพราะพี่ซื้อตะกร้าเขาไปเยอะแล้วเก็บปลายทาง5 ตะกร้าแล้ว
ราคาดีด้วยแต่ถ้าเป็นตัวนี้ตะกร้าคู่
ขอเขาดีกว่า
นี่ ตะกร้าคู่นี้ก็ดีค่ะ ตะกร้าคู่นี้หนูดูก่อนนะราคาเหลือ390 ราคาเหลือ 309 บาท
คนนี้ 309 บาท 2 ขวดนู่น
ได้2 ขวดเลยนะ ต้องเก็บคูปองอะแม่
ตะกร้าฮอตไม่หวั่นไม่ไหวทุกคนเอ้ย700-800ตะกร้าแล้ว
อะไรหรอ นี่ ตัวนี้เหลือ309 บาทแต่ว่าแล้วแต่บางคนก็จะได้คูปองเพิ่มราคาก็คือ ได้2 ขวด
ถูก ราคานี้คือถูกไม่ไหว
500 ml อันนี้เป็นขวด300 ml แม่ไม่ได้ขวดนี้นะได้ขวดใหญ่กว่านี้พี่จุ๋มพอเนี้ยแค่ 300 ml ใช่
เอาเหรอ อ๋อ
ราคาที่ได้เนี่ยมันเป็นราคาขวดใหญ่อันนี้ตัวอย่างเขาหยิบมาให้เป็น300 ml แต่ความจริงขวดที่เราได้จะเป็น
อ๋อ 500 ml
500 ml ไม่ใช่ขวดไซส์นี้นะคะจะเป็นขวด้ที่ไซส์ใหญ่กว่าตัวนี้ราคาเนี้ยเป็นแบบนี้เลยใครเอากดตะกร้าได้นี้อันนี้ก็หอมมากเหมือนกันนะคะตัวนี้นะ
โอ เท่ากับว่าเราได้2 ขวด500 ml ไปนะคะไม่ใช่300 ml นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เขาเคลมด้วยนะเนี่ยเขาเคลม7 วันนะ ไม่ใช่เคลมว่าคืนนะหมายถึงว่า
แต่ตัวนี้สบายผิวด้วยนะใครเอากดได้เลยนี้นะคะกับอีกอันหนึ่งตัวนี้ที่
ใช่ใช่
ไม่ควรพลาดคือตัวนี้เพราะว่าวันนั้นหนูก็จะซื้อมันสับแต่ว่าตอนนั้นที่หนูไปเห็นนะมัน359 บาท
นู่นข้าง
ไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้นแต่วันนี้อันนี้มันมีส่วนลดได้คุณนะ
1 ขวดหรือเขาขายเป็นคู่คะคุณบุ๋ม
แล้วต้องใช้อะไรวะ ฮะ
1 ขวดใช่ไหม
1 ขวดในราคาแค่299แต่ใครได้ราคาดีกว่าก็คือยินดีด้วย
ตะกร้าไหนคะตะกร้าไหนคืออะไรนะคะ
ตัวนี้ดูกระจ่างใสขึ้นนี่อันนี้สูตร3ไอตัวนี้มันดังมากของวัสลีนอันนี้คือเขาดังมากนะคะตะกร้า2นะราคาอยู่แค่299 บาท อันนี้เนื้อเข้มข้นขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของความกระจ่างด้วยนะอันนี้หลายคนเคยรีวิวแล้วหรือว่าพี่จะเห็นขวดคุ้นๆพี่สามารถเนี่ย
อืม คุณแก้ม
ซื้อได้ดมแล้ว
หอมมากอันนี้แบบไม่ล้างออกใช่ไหม
เนี่ย ไม่มาล้างดิเนี่ยเนื้อเขาจะมีความแบบเข้มข้นขึ้นมาอีกหนึ่ง
เอาเหรอ
step
ผมสวยเงางาม
หอมมาก อันนี้ก็หอม อะไรกันนะคุณนะ
ศึกษาเฉย
หอมมากๆเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้กระโจงใส
อันนี้ถูกต้อง อยากแนะนำตัวไปไหนอะ
จริง คือรีวิวฉ่ำมากตัวเนี้ย
ตัวเขากินข้าวอยู่ค่ะ
กับใคร
กับพี่เก่งมั้งหรือกินคนเดียวไม่รู้กิน
ดินเนอร์ใต้แสงเทียนกับพี่เก่งสองคนค่ะตอนนี้
ดูดิ
ดินเนอร์ชายหนุ่ม
ดูเนื้อเขาดิ
คือตัวเนี้ยมันเข้มข้นมากนะคะ เนื้อมันแบบ
ดีมาก
จริง
ครีมทาผิวจะอยู่ที่ตะกร้า1-5นะคะ เพื่อนๆสนใจตัวไหนกดดูได้เลย
คือมันราคาดีจนเอาไปทางนั่งทำอย่างนี้ได้ปะวันๆอะ
มันเป็นแพ็คคู่
บำรุงไปเรื่อยๆ
จริง
ก็ดีนะ
ได้ปะ
ก็จริงไม่มีอะไรทำก็แบบ
ไม่เอาเราเช็ด cleansing แล้วเราก็บำรุงต่อ
ต้องกินเหมือนกันปะ
อืม
ได้ปะ
จริง ไม่แต่ cleansing ประทับใจนะ
แต่ตัวเนี้ยเห็นผลจริง
ดูเป็นคนสะอาดขึ้นเยอะ
ทุกคนเคลมเยอะมากเลยตัวเนี้ย
แย่มากเลยฝ้า
หนูเห็นรีวิวจนแบบน่าซื้ออะ
บ้าเหรอ คนเรามันตัวดำแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะ
เนี่ย
พี่พีทหนูเจอฝุ่นและควัน
ที่ฟาร์ม
เดี๋ยวฉันจะลองเชิญแม่ค้าจำเป็นนะคะขอเชิญคุณจุมารีซ้อมขายค่ะและแบรนด์ที่คุณจุมารีจะฝากขายนั้นคือแบรนด์
ไปค่ะไปค่ะ
วัสลีนครับ
วัสลีนค่ะ
อ่า มีนึกอยู่สักพัก
วัสลีนค่ะ
อย่าพูดผิดเชียวนะ
เห็นใจเถอะนะคะจ้างต่อนะคะ
แล้วนะคะวันนี้เกิด